และวันนี้เป็นรอบที่สองนะครับที่ผมมาส่งลูกเป็ดพันไข่ให้กับพี่สิทธิศักดิ์ครับ อรอบแรก ที่เขาสั่งสองร้อยตัวนะครับรอบนี้สั่งกี่ตัวครับ
หนึ่งร้อยตัวครับ
หนึ่งร้อยตัวนะครับรอบแรกเอาไปเป็นยังไงบ้างครับ
แข็งแรงดีครับเป็ดของเขาแข็งแรงดีมากครับ
ครับ ผมอยากจะให้พี่สิทธิศักดิ์ช่วยเชิญชวนนะครับ แนะนำลูกค้านะครับ ให้มาสั่งผมเยอะๆนะครับ
ต้องการเป็ดไก่สั่งผ่านที่ของเขาได้เลยครับของเขาคุณภาพใช้ได้ครับ
ครับผมอ นอกจากนี้นะครับผมยังรับประกันในการเดินทางนะครับในการเดินทางหากมีความเสียหายนะครับผมชดเชยให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งนะครับผมรับประกันในสายพันธุ์นะครับลูกเป็ดที่พี่สิทธิศักดิ์ได้เนี่ยต้องเป็นตัวเมียล้วนทุกตัวนะครับผมให้ความมั่นใจในวิดีโอนี้ไปเลยนะครับนี่ครับครอบครัวของพี่สิทธิศักดิ์นะครับวันนี้พร้อมหน้าพร้อมตามารอรับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ